วัยรุ่นทำอะไรกันนี่ ทำอะไรกันครับวัยรุ่น โอ้โห นึกว่ามีเรื่องกันนี่
มีเรื่องกันครับกำลังมีเรื่องอยู่ครับ
จับอะไรที่เท่าเหรอ
จับหนูครับหนูมากินข้าวผมมือเลยกระทืบเอา
คือมากินข้าวตาก
กินข้าวตากหนูกินข้าวตากก็เลย
โห หนูตัวนี้มีค่ารถตัวสิไปกินข้าวตากไหม
เบิ่งว่านี่
ขวมจังหวัดเลยตัวนี้
ธรรมดาที่ไหน
ปาด
เบิ่งไหมเบิ่งไหมครับ เอาออก
งานเข้าเลยนี่ มันคือมีบวงสั่น มันคือมีบวง
ติดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูบวงก่อน
โอ้
เอาใส่ไว้แต่
ของไผ่ของไผ่ดิของไผ่
เอาบวงใส่แต่
ไอ้ยาทิดเบิร์ดขึ้นได้คักเท่
โอ้ย
หนูภูบ่
ขนาด
ไอ้เบิ่งตาลเบิ่งเบิ่งตาลเบิ่ง
เบิ่งตายังต้องเบิ่งหำเนาะ
ว้าว
เบิ่งว่ามันการจะไหมขนาดใหม่
โอ้เอ๋ไหม นึกว่าเขาซุ่มนุ่มเมียงกัน โอ้ เฮ็ดจะได้กินแล้วนี่
อ๋อไอ้
ออม
ปิ้งให้หมากินครับ
โอ้ปีมาหากินแล้วนะ ไอ้เจ้าของหนูยังไงท่าน
เจ้าของหนูมาที่ยาทั้งขี่ครับ
พี่น้องชาวตำบลตะเคียนจะได้คนดีมีฝีมือ
อย่าถามว่าตัวเมียตัวผู้เด้อ
ตรวจสอบได้
ใครครับ
จำเบอร์นี้ไว้และ
แน่เนาะ
เลือกนายพรหมทวีโภค
โอ้สุดยอด
เบอร์หนึ่งนายพรหมทวีโภค
อย่างนี้นี่โยนให้หมากินครับ
มาไว้ใช้งานในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียน
โอ้
ตะเคียนร่วมใจใจใจเลือกคนรู้ใจเหมือนเลือกตัวเองเข้าไปทำงาน
เอาไปมาที่อบตมาแล้ว
ไอ้ลูกเหือนเนี่ยเอาไว้คืนเหมือนเดิมได้ไหมนี่
หาเสียงนี่มันมีหลายเสียงอยู่เลย
หลายเสียงอยู่ได้ดี
เอามาจากขวดใหญ่หนึ่งด้วย
หลายเสียงอยู่ได้ยังไงไม่กี่
เออบ่แม่นกี่ขี่ได้เจ้าอันไอ้พี่บุญธรรมพี่บุญธรรมบ่แม่นกี่ขี่เนาะ เออ ปิงหนูก่อน
มันอ้วนจัง
ให้เขายังไม่สิได้เขาไหม แหงยังเขาดิ กูยัง
มันยังบ่แห้ง
โอ้ ถือฝนอีก
เขาบ่พ่ออะไรครับเขาบ่พ่ออะไรงานเดียวเองเขางานเดียว 28.5 กระสอบ
ได้พูดได้เยอะเลยพี่นี่ตะเคียน
ก็ยังด้วยปกติมีแต่
คักเนาะไอ้จันควรเลยลายไปได้
ตะเคียนให้น่าอยู่สู่วิถีนวัตกรรมใหม่
งานเดียวคือกัน
ถุงปุ๋ยหนึ่งนะ
วัฒนธรรม
วันถุงปุ๋ยหนึ่ง
ด้วยปรัชญา
ได้ยักถุง
ได้15
โอ้คักแน่แล้ว
อันนี้งานเดียวคือกัน
นี่งานเดียวงานผู้ละงาน
แต่ว่าไอ้หนูมื้อนี้คิดเมนูอยู่นี่
แต่ใครในเนาะเขาตัวนี้เพ่งกูมามาเนาะ
โอ้ยแม่นเลย
เขาดำไหม
โอ้
ถ้าแม่น
ย
ถ้าเขามีราคานะปีนี้นะจวด
มาตรฐานแล้วสันโอ
ขายข้าวมะลิ
้ย
แหลกมาม่ากินเนาะปีนี้เนาะ
ถูกต้องแล้ว ไอ้อบตเกต อยู่นี่หลายเสียงไงนี่อบตเกตไปที่มานี่
เอ้ยโอ้นี่โอ้อบตเกียรติ
<laughs> เอ้ยลูกเพื่อน
ไม่อยากมีคนตากของให้กูนะ
เอาครับพี่น้องเอา
เออเอาแต่ขาดน้ำมันนั่นแหละไม่ต้อง
เดี๋ยวได้ขับพันเขาเซวีแล้วละมื่อนี้ วันสิวันมันเกิดป่ะนี่ วันไอ้เขาหน้าปีโอ้ยหน้านี่ไหม
มาฟังบ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ เราเมืองเรา
เส้นงอกมาตำ
อ๋อ
ต้องตากให้แห้งๆเอาไว้ว่าหน้าปีพุ่น
ช่าง